อาจจะใช้แกล้ง
น้องเพชรสนุกใหญ่เลยน้องเพชรสนุกใหญ่เลย
นี่ย่างไปหนีมันยังบ่
สวัสดี 7,500 คนครับ
นี่เมฆเอานี่เขานั่งไปไกล
โอ้ยตบมือตบมือ สนุกใหญ่เลยคนนี้สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย
น้ำไม่หมวกหมวกก็ใช้
น้องเพชรน้องเพชรขานี่น้องเพชร นี่จัก
จ้ะ จ้ะอา
อะไรอีกแล้ว อันไหน อันไหน ถ่าย เดี๋ยวพี่ไลฟ์สดถ่ายโหลดหนูถ่ายโหลด เอาคือปอหันมาทางนี้แหม ได้บอจวง เอากล้องพี่จวงพี่จวงกล้องงามอยู่ ให้มาจวงบอกว่าให้นั่งทะแยงทะแยง
พี่นิว
พี่วิทย์เอาเกิบออกนะ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ตรงนี้แหละ
หนึ่งสองสาม เอวเอวเอว
บรรยากาศมดซื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดี 7,600 คนนะครับ ง่วง ง่วงง่วงง่วง
อยากกินนมขันไห้อ่าสัน ขันไห้ว่ามีเสียงอ่าอะไรบ่แม่นนม
อยากกว่ามูด้วยนี่
เอาข้างหลังได้บ่น้อง
ได้ครับแม่ได้ ล้างตัวแล้วเขาทางหลังได้ครับ พี่ตรงก๊อกน้ำอยู่ทางนี้เลย นั่นก๊อกน้ำอยู่ทางนั้นเนี่ยแต่มันร้อนน้ำร้อนมากเลยนะ
ไปด้วยไหม
อาร์ตแชทหาโมดหน่อยบอกว่าไอ้ในกลุ่มบอกไอ้เจ้านนท์หน่อยบอกว่าเบอร์เอาที่ไอ้น้องโมด เบอร์เจ้าภาพเอาที่น้องโมด ยายแชทไปหน่อยเด้อ
พี่อาโทรศัพท์ผู้ใดเนี่ย
คือแห้ง แห้ง นี่จะ จะ จะปะปะพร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 ะ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน บอกให้เอาเบอร์ที่น้องโมด หรือไม่ก็อาเพน พอแล้วเด้อพี่โอ
ทำไมย่องอย่างนั้น
นี่ไง อยู่นะแม่
ทางให้รูปด้วยค่ะเนี่ย
ครับแล้ว แล้ว
จ้า ทางให้รูปไป
พี่เหลือหนูบ้าง
อุ้ยน้ำบ่เย็นเนาะ น้ำบ่เย็นเนาะ
เอาไว้มืออื่นแน่
อ๋อได้ค่ะ
มืออื่นกันอีกรอบค่ะ
เอานิดเดียว
พี่นิวบอกถ้า พี่นิวบอกถ้าไม่เกียมไม่ได้นะปีนี้ต้องเกียม
เมื่อวานมันไม่สุดไง
มันไม่สุด
ไม่ใช่เขาหมายถึงแห่
น้องมาช่วย
จ้า เจ้าอีก
น้องมาช่วยนั่นเสียบลูกมันหลาย
หนูจะเก็บพื้นที่
20,000
หนูจะเคลียร์พื้นที่
โอเคโอเค
จะกินข้าว
กินข้าวทุกคน
หรือว่าเดี๋ยวจะทำนะ
น้องมัด น้องกินข้าวตรงนู้นดีกว่าไหมลูกเออกินในโดมลูก ยายช่วยทีตั้งทีน้องตั้งหาข้าว ช่วยน้องมัดหาข้าวเลี้ยงพูดเถอะ
เอาผ่า แห้งๆมา
หมดเศร้าง่ายดอกคนเนี้ย
เงินก็ต้องเปียกนะถ้างั้นมันไม่เป็นสงกรานต์
อันนี้เป็นพระป่านะครับถวายวัดโนนสะแบงนะครับตั้งต้นโดยหัวหน้าบอยและน้องแอนอรดี
ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปกินฝั่ง
20,000 บาทนะครับ
แจนอยากได้น้ำเย็น เอาเขาอะไรเขาเหรอ
เสร็จแล้วไปทางนี้นะคะกินข้าวทางนี้เด้อ ไปทางนี้ เอาเครื่องมวลตัวมุเจ้า
สงกรานต์ด้วยนี่
เอา
โอ้ยน้ำร้อนโอ้ย
พี่วิทย์เป็นคนต้นคิด
ฉ่ำ ถ้าสนใจพระป่าออนไลน์ทักไปที่เพจ วัดสว่างมงคลได้เลยนะครับผม
หมอน
เอานี่เสียบแล้วมือแต่แห้งกว่า เสียบเป็นยังแต่แห้งมือ
เอาเสียไปเห็นแล้ว เสียไปเห็นไหมว่ามีไหม โอ้ยหดเราก็แล้วไม่ต้องอ้อมค้อมดอกหดเราก็แล้ว
มันว่าผู้ใดเป็นวัยรุ่นไปกินเขาพะนะ
ยายไปกินข้าวโดนในโดม แม่ไปกินข้าวเด้อ แม่เสียบแล้วไปกินข้าวเด้อ
หันมาเอิญผู้เฒ่าว่ามีผู้ไปเพิ่นเลยไปเอิ้น
วัยรุ่น พี่วิทย์เอิญวัยรุ่นไปกินข้าวนะเนี่ยวัยรุ่นนี่เด้อนั่งอยู่นี่
เด็กหญิงลูซี่ปะค่ะ เด็กหญิงลูซี่
บอสกับซอนนะครับตั้งต้นที่ 20,000 บาทนะครับผม
บอสกระซอตั้งต้น20,000แม่ต่อยอดเท่าไหร่คะ
แม่ต่อไว้มี1,000
ไม่แม่แตนค่ะ
ยัง
ยัง
ชัดเจนนะครับ เอา ฮะ เอา จับ ลุก ได้ไหมเนี่ยเอาลุกอึ๊บ ลื่นเด้อ
ท่านได้สงพระอาจารย์ผู้เบิดเลยพี่น้ำ
แย่ให้เรานะ
เอาไม้ก่อยเนี่ย
ค่ะคนละขวดเลย
<laughs> ฟ้ากลับเร็ว
อันนี้ใครอยู่เขาน่ะจู่โจมเลย